สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงสแตมกับเพชรจีจ้านะครับ คู่นี้บันเทิงแน่นอนนะครับ ถ้าได้เจอกันจริงๆ บอกได้เลยว่าต้องมีคนร่วงแน่นอนครับ แฟนมวยชอบใครครับในคู่นี้ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึง สิบ แพ็คนะครับ สิบ แพ็คแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ปกติเห็นแต่กล้ามท้องหกลูก หรือถ้าแน่นๆหน่อยก็แปดลูก แต่นาบิลนะครับจัดเต็มถึงสิบลูก คิดว่าต้องฟิตขนาดไหนถึงจะได้แบบนี้นะครับ และเพื่อนๆคิดว่าเป็นไปได้จริงไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงรถถังจิตเมืองนนท์รถถังจิตเมืองนนท์ผ่านความเหนื่อยและเจ็บปวดเพื่อคว้าแชมป์คิดยังไงกับคนที่ตำหนิเขาทั้งที่เขาทำเต็มที่และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ หรือคุณคิดว่าเขาควรปรับปรุงอะไรเพื่อก้าวไปไกลกว่าเดิม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงบอสชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับ บอสชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับ สอนรถถังจิตเมืองนนท์ว่าอย่าปล่อยตัว แม้มีเงิน ต้องมองว่าอายุยี่สิบห้าคือจุดเริ่มต้นของการหนีความจนนะครับ ถ้าตั้งใจเดินหน้าและไม่หลงทาง จะมีโอกาสรวยและเป็นตำนานในระดับโลกได้นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ